You are listening to The Active Podcast.
ค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับช่วงเทศกาลฝุ่นของเราต้นปีทีไรเนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องฝุ่นเนี่ยกลับมาเป็นข่าวเป็นคราวให้เราเห็นกันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะโดยเฉพาะสถานการณ์ของฤดูฝุ่นภาคเหนือตอนนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยภาคเหนืออ่วมฝุ่นเหมือนเดิมเลยค่ะอยู่ในระดับเรดโซนหรือว่าสีแดงเหมือนเดิมเกือบทุกจังหวัดค่ะล่าสุดเนี่ยค่าฝุ่นสูงสุดเนี่ยยังคงอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะมีถึง182ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ที่เราคุ้นเคยนะคะก็ยังถือว่าเป็นจังหวัดยอดฮิตแล้วก็ยังจัดเป็นเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกด้วยเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะหลายคนเนี่ยคงทราบดีแล้วแหละว่าฝุ่นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเราแน่ๆและเราเห็นภาพคนเป็นภูมิแพ้กำเริบเราเห็นภาพเด็กที่มีเลือดกำเดาไหลออกมาส่งผลกระทบต่อปอดและหัวใจนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทราบไหมคะว่าฝุ่นพวกนี้ร้ายกว่าที่คิดค่ะเพราะว่ามันอาจจะรุนแรงถึงขั้นไปขัดขวางพัฒนาการของเด็กๆก็ได้หรือว่ากระทบไปถึงระบบสมองแล้วก็ระบบประสาทและยังนำไปสู่อาการทางจิตเวชอย่างโรคซึมเศร้าได้ด้วยค่ะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะตีพิมพ์ออกมาในเดือนพฤษภาคม 2524 ค่ะในวารสารสมาคมการแพทย์อเมริกันค่ะ งานวิจัยเรื่องนี้ค่ะน่าสนใจมากค่ะคุณผู้ฟังเขาพูดถึงการที่รับมลภาวะทางเสียงแล้วก็อากาศในช่วงชีวิตตอนต้นของมนุษย์นั่นก็คือในช่วงเด็กๆและวัยรุ่นเองว่าเอ๊ะมันไปสัมพันธ์กับสุขภาพจิตของเด็กๆพวกนี้หรือเปล่านะคะเขาก็ลองหาความสัมพันธ์นี้ค่ะว่ามันสัมพันธ์กันยังไงบ้างปรากฏค่ะเขาไปติดตามกลุ่มตัวอย่างค่ะในประเทศอังกฤษเกือบหมื่นคนเลยนะคะโดยที่เลือกสำรวจในช่วงอายุ 13-24 ปีค่ะทีมวิจัยค่ะลงไปตามดูมลพิษในบ้านของเด็กๆกลุ่มตัวอย่างเรียกได้ว่าตั้งแต่อยู่ในท้องตอนที่อยู่เป็นทารกในครรภ์นะคะหรือว่าตอนที่เข้าสู่วัยเด็กแล้วก็เข้าสู่วัยรุ่นว่าเอ๊ะมันส่งผลกระทบอะไรต่อพัฒนาการของเด็กๆพวกนี้บ้างแล้วมีผลกระทบต่อสุขภาพทางจิตบ้างไหมนะผลการศึกษาค่ะน่าสนใจมากเขาบอกไว้ค่ะว่าเอ๊ะเด็กที่ได้รับฝุ่น PM 2.5 เนี่ยถ้าได้รับตั้งแต่ในช่วงตั้งครรภ์หรือว่าตอนอยู่ในท้องแม่เนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์กับอาการทางจิตเภทหรือภาวะซึมเศร้าค่ะ ในขณะที่ในวัยที่โตขึ้นมาหน่อยเป็นเด็กและอาจจะสัมพันธ์กับโรคจิตเภทอื่นๆด้วย และที่น่ากังวลสุดค่ะคือในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นถ้าเกิดว่าที่ไหนเนี่ยได้รับมลภาวะทางเสียงมากเนี่ยจะสัมพันธ์ให้เด็กเนี่ยมีภาวะของอาการวิตกกังวลด้วยแสดงให้เห็นค่ะว่าอาการเหล่านี้ค่ะไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่คนนึงอย่างชัดเจนด้วยค่ะเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ค่ะเราเลยมีแขกรับเชิญที่จะมาขยายความลงไปถึงผลกระทบเรื่องนี้ว่าเอ๊ะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะทำความเข้าใจฝุ่นที่มันมากไปกว่าการกระทบต่อสุขภาพทางกายของเราได้ยังไงนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งสติแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าสติค่ะขอเชิญคุณซานจูอมรเทพสัจจะมุนีวงศ์สวัสดีค่ะคุณซานจู
สวัสดีครับผม
คุณซานจูคะอย่างนี้ขอถามก่อนเลยค่ะว่าเอ๊ะฝุ่นเนี่ยปกติเราเห็นผลแต่กระทบทางปอดหัวใจอย่างนี้ใช่ไหมคะมันไปถึงกระทบต่อสุขภาพจิตได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเราจะต้องทำความเข้าใจประเด็นเรื่องสุขภาพจิตเพิ่มเติมก่อนอีกในระดับหนึ่งด้วยอะครับก็คือหลายๆครั้งเวลาเราเข้าใจประเด็นสุขภาพจิตอะเรามักจะคิดว่าปัญหาสุขภาพจิตอะมันเป็นแค่ปัญหาเรื่องของจิตเพราะมันคือสุขภาพของจิตเนาะเราก็จะเน้นว่ามันคือปัญหาที่จิตมันเป็นปัญหาปัจเจกบุคคล แต่จริงๆแล้วพอเราต้องการทำความเข้าใจสุขภาพจิตจริงๆอะเราต้องมองสุขภาพจิตในองค์รวมของมัน นั่นก็คือมองใน biopsychosocial model biopsychosocial model เนี่ยเราก็ดูจะดูเรื่องของชีววิทยาของคนหนึ่งคนจิตวิทยาของคนหนึ่งคนแล้วก็ดูเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมของคนหนึ่งคน พอเรามองในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยเราก็จะมองดูว่าคนคนนั้นมีความอ่อนไหว มากน้อยขนาดไหนคนคนนั้นมีความยืดหยุ่นทางจิตใจมากน้อยขนาดไหนคนคนนั้นเคยมี ผลกระทบทางจิตใจอะไรตอนกำลังโตขึ้นมาหรือเปล่าที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาทางด้านความรู้สึกกับความดูแลอารมณ์ของตัวเองได้อะครับ พอเรามามองในมิติของสังคมก็คือจะต้องดูว่าเอ๊ะสังคมที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นสังคมที่เท่าเทียมไหมสังคมที่เปิดให้เขาเป็นตัวของตัวเองที่สุดไหมเป็นสังคมที่มีแรงกดดันสูงไหมเป็นสังคมที่เขาเองจะต้องสู้กดดันแรงกดดันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือเปล่าหรือว่าเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมกับการใช้สารเสพติดหรือเปล่าอันนี้ก็ในมิติของสังคม ถ้าเรามาดูในมิติของ ชีวะของคนหนึ่งอะครับผมชีววิทยาหรือร่างกายของคนหนึ่งคนเนี่ยเรามาดูได้ว่าเพศเองก็มีความสัมพันธ์ต่อปัญหาสุขภาพจิตอย่างเช่นเพศหญิงจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าที่สูงกว่าเพศชายแต่เพศชายที่เป็นโรคซึมเศร้าจะมีการฆ่าตัวตายที่สูงกว่าเพศหญิงเรามาดูว่าคนหนึ่งเกิดมาเนี่ยมีอาการพิการใดๆหรือเปล่าเพราะว่าพอมันมีอาการพิการอาจจะไปต่อเรื่องที่ว่าสังคมเราไม่ได้สร้างมาเพื่อรองรับเขาใช่ไหม อันที่สามก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์โรคซึมเศร้าหรือโรคจิตเวชต่างๆครับก็สามารถถูกส่งต่อกรรมพันธุ์มาได้เหมือนส่งต่อรุ่นต่อรุ่นไปได้ด้วยเหมือนกันและอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของประสาทวิทยาก็คือประสาทเคมีของเราอะครับผมว่าประสาทเคมีต่างๆของเราในร่างกายเราเนี่ยมันมีการสมดุลที่โอเคแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันมีการ
อืม
ทำงานอย่างผิดปกติอยู่ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดเป็นปัญหาทางด้านจิตเวชได้อะครับ แล้วท้ายๆหลังๆมาเนี่ยเราก็มาดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยสิ่งแวดล้อมที่คนอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งแวดล้อมที่สะอาดหรือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลภาวะและมลพิษต่างๆนานาเพราะมันเริ่มมีงานวิจัยออกมามากขึ้นว่ามลพิษต่างๆเนี่ยก็ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านจิตเวชได้เหมือนกันไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อมอะครับก็มีส่วนที่ทำให้ปัญหาจิตเวชของเราเนี่ยแย่ขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน
อืมเรียกได้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมิติทางสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยมันประกอบด้วยมิติรอบตัวเลยนะคะคุณซานจูไม่ว่าจะเป็นทางสังคมเนาะเรื่องของทางชีววิทยารวมถึงประสาทวิทยาแต่ที่สำคัญที่น่าจะเป็นการค้นพบใหม่ๆนี่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะคุณซานจูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าช่วงหลังๆอ่ะเราก็จะได้ยินคำว่า climate anxiety มาเรื่อยๆ ประมาณว่าคนรุ่นใหม่จะเริ่มมีความวิตกกังวลด้านสภาวะโรคที่แปรปรวนมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการที่ว่ามี น้ำท่วมไหลหลากมากขึ้นอาการที่ร้อนมากขึ้นหรือว่าอาการแปรปรวนทางอากาศอื่นๆที่มากขึ้นเนี่ยแล้วก็การจัดการที่มันไม่ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยมันมีการจัดการที่จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนี่ยมันก็ก่อให้ความหวังว่าอนาคตที่สดใส จะดีขึ้นเนี่ยมันแย่ลงไป มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเฮ้ยพอมันมีโรครวนที่มากขึ้นแต่เราไม่มีการแก้ไขมันอย่างดีเนี่ยมันก่อให้เกิดเป็นโรควิตกก่อให้เกิดเป็นภาวะวิตกกังวลได้เหมือนกันนะครับว่าอนาคตของโลกเราจะเป็นยังไงบ้าง
อืมโอ้โฮน่ากลัวมากนะคะดูใกล้ตัวมากกว่าที่คิดมากๆเลยค่ะนอกจากภาวะวิตกกังวลแล้วเนี่ยมันจะกระทบไปถึงสภาวะทางจิตอื่นๆอะไรได้อีกไหมคะคุณซานจู
ได้ครับ คือตอนแรกที่ผมบอกไปนะว่าเวลาเราดูเรื่องประเด็นสุขภาพจิตหรือปัญหาทางด้านสุขภาพจิตอะเราจะต้องดูเรื่องของ bio psycho social คือดูองค์รวมทั้งหมด ตอนนี้ถ้าเรามาดูในมิติของ ไซโคอะครับผมหรือจิตอะเราก็จะมาดูว่าการที่ว่าเราเห็นเรามองออกไปแล้วเราเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นน่ะมันกระทบกระทั่งจิตใจเราเนาะ มันอาจจะทำให้เรามีรู้สึกความเครียดว่าทำไมถึงเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเป็นแบบนี้ เราอาจจะมีความเศร้าว่าเฮ้ยทำไมสภาพแวดล้อมเนี่ยมันแย่ขนาดนี้หรือความหวังของเรามันอาจจะลิบหลี่ลงไปเรื่อยๆเพราะว่าปัญหานี้มันทวีคูณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะครับผมอันนี้มันเป็นผลกระทบทางจิตใจของเราโดยตรงที่เราสามารถสัมผัสได้เราก็จะเห็นนะว่าเวลาทุกคนที่ว่าเห็นมลพิษต่างๆมากมายเนี่ยเราจะเริ่มมีความเครียดมากขึ้นกับสิ่งที่เรากำลังมองเห็น
อา ใช่ <chuckles> ใช่เลย
ท้องฟ้าที่เราเคยมองเห็นว่าเป็นท้องฟ้าที่สว่างแล้วก็สวยงดงาม ตึกที่อยู่ห่างไกลเราที่เราเคยเห็นว่าเฮ้ยนี่มันมีตึกลักฟ้าสวยๆกลับกลายเป็นว่าตึกเหล่านี้ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นก็เกิดความเครียดขึ้นสองก็คือเวลาที่เราจะต้องออกไปเผชิญกับความเครียดเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมีความห่วงใยเรื่องของสุขภาพกายของเราด้วยเหมือนกันความเครียดเหล่านี้มันก็ส่งผลกระทบต่อจิตของเราได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนที่สองก็คือผลกระทบทางสังคม เวลาเราจะเห็นได้ว่าเวลาเราเริ่มมี PM 2.5 มาปุ๊บเนี่ยทุกที่เราก็จะบอกว่าขอให้ทำงานที่บ้านขอให้เด็กๆไม่ไปเรียนขอให้มีการหยุดจากการเรียนหรือว่า เป็นการเรียนจากที่บ้านอันนี้มันเป็นผลกระทบทางสุขภาพทางสังคมของเราอะครับเพราะว่าเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนของเราเองอะที่น้อยลงไปเรากลับกลายเป็นว่าจะต้องมาอยู่ในพื้นที่ของเราที่อาจจะไม่ทำให้เรามีมนุษยสัมพันธ์อื่นๆเกิดขึ้นเด็กๆที่ควรจะไปเรียนอยู่ในโรงเรียนกลับไม่ได้เข้าโรงเรียนที่จะไปอยู่กับเพื่อนๆเราที่ว่าอาจจะตั้งหน้าตั้งตาไปเจอเพื่อนที่ทำงานกลับกลายเป็นไม่ได้ไปเจอเพื่อนที่ทำงานเพราะต้อง work from home อะครับอันนี้มันก็จะส่งผลกระทบทางสังคมได้เหมือนกันหรือวันนี้คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้ทำงานเสร็จจะไปวิ่งที่สวนหน่อยกลับกลายเป็นว่าไปวิ่งที่สวนไม่ได้เพราะว่ามีปัญหาทางด้านมลพิษเกิดขึ้นนะครับมันก็จะเป็นส่งผลกระทบทางสังคมได้ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นในเวลาที่ยาวนานมากขึ้นอ่ะกลับกลายเป็นว่าคนอาจจะออกจากบ้านในระยะที่ยาวออกจากบ้านไม่ได้ในระยะที่ยาวนานมากขึ้น พอออกจากบ้าน
อืม
ไม่ได้ในระยะที่ยาวนานมากขึ้นมันก็กลับกลายเป็นว่าคนคนนี้จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ถูกกักเอาไว้แล้วพอมันกักเอาไว้มากขึ้นเรื่อยๆครับสุขภาพทางสังคมของเราก็จะเสื่อมโทรมไปด้วยเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมและอาจจะก่อให้เกิดความเหงาต่างๆนานาที่ตามมาได้ด้วยเหมือนกันในอนาคต อันนี้ก็คือผลกระทบทางสังคมที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือผลกระทบทางด้านชีวภาพของเราก็คือทางด้านสมองของเรา เรามักจะคิดว่าเราจะเห็นข่าวเรื่อยๆนะว่า เวลาเราสูดฝุ่นเหล่านี้เข้าไปเนี่ยมันจะเกิดภาวะที่ปอดซะส่วนใหญ่คนจะพูดถึงเรื่องของปอดเนาะ แต่ว่าเวลาเราสูด พวก PM 2.5 เหล่านี้เข้าไปอะครับหรือว่ามลพิษทางอากาศอื่นๆเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปในกระแสเลือด แล้วพอมันเข้าไปในกระแสเลือดเนี่ยมันไม่ได้หยุดที่ปอดละมันไปทุกที่ในร่างกายของเรา พอทุกที่ในร่างกายของเรามีเส้นเลือดวิ่งไปเนาะมันไปทุกที่ในร่างกายของเรานั่นหมายความว่าอีกที่หนึ่งที่มันไปด้วยอ่ะก็คือสมอง แล้วก็พอมันไปที่สมองอะครับผมสิ่งต่อไปที่เกิดขึ้นก็คือมันจะข้ามจากเส้นเลือดเนี่ยเข้าไปสู่ในระบบสมองของเราแล้วพอมันเข้าไปในระบบสมองของเราแล้วก็มันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปอ่ะสมองก็คือจะทำการพยายามขจัดสิ่งแปลกปลอมนี้ออกไป
อืม
แล้วก็มันจะก่อให้เกิดเป็นเรื่องของการอักเสบในระบบประสาทสมองได้เวลาที่สมองพยายามสู้กับมันเรื่อยๆแล้วเรามีการที่ว่าสูดลมหายใจพวกนี้เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก่อให้เกิดเป็นการอักเสบที่ระบบประสาทสมองเราได้แล้วก่อให้เกิดว่าการหลั่งฉีดของพวกระบบประสาทต่างๆนานาเนี่ยอาจจะหลุดสมดุลไปแล้วพอหลุดสมดุลไปเนี่ยก็ก่อให้เกิดเป็นปัญหาทางด้านจิตเวชได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม
โอ้กระทบโยงใยกันไปหมดเลยค่ะเมื่อกี้ที่คุณซันจูพูดถึงผลกระทบทางสังคมนะเอมนึกถึงไปตอนถึงตอนช่วงโควิดเนาะที่คนอ่ะไม่ค่อยไม่สามารถออกจากบ้านไม่สามารถโดนออกจากบ้านก็อาจจะโดนให้แบบเอ๊ะต้อง work from home ไม่ไปเจอใครแล้วยอดการที่คนบ่นว่าเหงาเบื่อเปลี่ยวซึมเศร้าเนี่ยพุ่งกระฉูดไปเลยเหมือนกันแสดงว่าเกี่ยวข้องมากๆเลยนะคะ ส่วนพอมาโยงถึงมาเรื่องว่าของ mechanism ของเรียกได้ว่ามันเข้าไปทำกลไกกับสมองของเราทำให้สมองเรียกได้ว่าคล้ายๆว่าสารสื่อประสาทเราแปรปรวนอย่างนั้นไหมคะคุณซานจูใช่ไหมทำทำ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้เลยนำมาสู่โรคทางจิตเวชแบบที่คือเรียกได้ว่ามันจะต้องทำความเข้าใจ การเกิดโรคจิตเวชกันใหม่อยู่เหมือนกันนะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเราโดยตรงเหมือนกันค่ะทีเนี้ยค่ะเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วค่ะคุณซานจูว่าเอ๊ะมันกระทบร่างกายมันกระทบสมองแล้วมันนำมาสู่การกระทบจิตใจมันกระทบไปถึงการเจริญเติบโตของเด็กๆแบบที่ในงานวิจัยเขาชอบพูดกันไหมคะ
คือมันคืองานวิจัยล่าสุดอะครับก็มีออกมาเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันที่บอกว่าผู้ที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการที่ว่ามีการสูดมลพิษเข้าไปอะจะเป็นเด็กที่เพิ่งเกิด เป็นช่วงวัยเด็กนะครับผมเพราะน่าจะเป็นช่วงที่ว่าสมองยังมีการพัฒนาการเรื่อยๆเติบโตเรื่อยๆอยู่กับผู้สูงอายุ ที่อาจจะก่อให้เกิดเป็นโรค dementia กับอัลไซเมอร์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าสองกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สุดที่อาจจะเกิดปัญหาทางด้านจิตเวชได้ด้วยเหมือนกัน ใน research ล่าสุดที่ออกมาเมื่อปี 2024อะครับเขาก็บอกด้วยเหมือนกันว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีมลพิษที่สูงเนี่ยเด็กที่เกิดมาจะมีน้ำหนักที่ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็เส้นรอบวงหัวที่เล็กกว่ามาตรฐานซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับพ่อแม่ที่อาจจะดูดบุหรี่หรือสูบบุหรี่ตอนช่วงที่กำลังตั้งครรภ์นะครับผมคล้ายคลึงกัน เราเลยคาดการณ์ว่าพอเด็กเกิดมาแล้วก็มีการเติบโตที่อาจจะไม่ได้สมดุล100%นะครับผมอาจจะทำให้เขามีความเสี่ยงต่อการเจริญเติบโตที่ด้อยกว่าแล้วก่อให้เกิดเป็นปัญหาทางด้านจิตเวชได้ด้วยเหมือนกันครับ
โอ้เรียกได้ว่าขนาดแม่นั่งอยู่จุดดูแลครรภ์ตัวเองอย่างดีดูแลตัวเองอย่างดีในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยแต่ว่าสูบบุหรี่ก็ไม่ได้สูบแต่ว่าอยู่ในที่ที่มีฝุ่นพิษเนี่ยผลกระทบต่อลูกน้อยในครรภ์เนี่ยเหมือนคุณแม่ที่สูบบุหรี่เลยเหรอคะเนี่ย โอ้โห
ใช่ครับก็เลยมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้อย่างชัดเจนเพราะว่ามันไม่ได้กระทบแค่คนที่มีชีวิตอยู่นะมันกำลังจะกระทบคนที่จะเกิดมาในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับผม
อืมอืม
คือคนที่เกิดมาในอนาคตกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เขาก็จะต้องมารับบาปกับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันอยู่ตอนนี้ด้วยเหมือนกัน
อืมอืมโอ้โฮประเด็นนี้ดีมากๆเลยค่ะค่ะคุณผู้ฟังเห็นได้ชัดเลยนะคะจากเมื่อกี้ที่ดิฉันคุยกับคุณซานจูไปนะว่าฝุ่นพิษเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่ระบบทางเดินหายใจทางกายที่เราเข้าใจกันอีกต่อไปแล้วค่ะแต่ว่าความรู้ใหม่ๆเนี่ยที่เผยแพร่ออกมาเนี่ยอย่างที่คุณซานจูเล่าให้เราฟังนะคะคุณผู้ฟังว่ามันส่งผลกระทบไปถึงปัญหาสุขภาพทางใจทางจิตทางสมองแล้วก็ลามไปถึงเด็กๆที่กำลังจะลืมตาดูโลกทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ยังเรียกได้ว่ายังแทบไม่ได้ใช้ชีวิตเลยซะด้วยซ้ำนะคะแถมคุณซานจูเนี่ยยังมาย่อยงานวิจัยให้เราฟังด้วยนะว่าจริงๆแล้วฝุ่นเนี่ยมันมีผลกระทบส่งไปสู่สารเคมีในสมองยังไงกลไกเป็นยังไงและนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตยังไงนะคะสำหรับเราแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีเศรษฐฐานะหรือมีรายได้หน่อยก็อาจจะพอมีทางเลือกนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าประชาชนส่วนมากค่ะโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือหรือว่ากรุงเทพที่มีมลพิษค่อนข้างเยอะเนี่ยก็อาจจะต้องลำบากกว่าซะหน่อยค่ะแต่ไม่ว่ายังไงนะคะหากพวกเราเนี่ยยังอยู่ในการ เรียกได้ว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันสูดอากาศในผืนฟ้าผืนเดียวกันเนี่ยยังไงคงได้รับผลกระทบไม่ต่างกันเลยค่ะยังไงก็ตามค่ะวันนี้นะคะเราได้ตระหนักและก็คุณซานจูได้พาเราไปตระหนักและตระหนก <laughs> ไปพร้อมๆกันนะคะว่าเรื่องฝุ่นเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพจิตจริงๆค่ะยังไงก็ตามนะคะมันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเร่งด่วนอย่างถึงที่สุดแล้วล่ะที่ประเทศไทยเนี่ยควรจะผลักดันในการแก้ไขเรื่องนี้สักทียังไงก็ตามวันนี้ขอบคุณคุณซานจูมากเลยนะคะ
ยินดีมากๆเลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
You are listening to The Active Podcast.